ใครบ้างคะที่คิดกับตัวเองแบบนี้ว่าทุกอย่างมันโหดร้ายกับชีวิตเรามากเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันไม่ได้โหดร้ายกับตัวเราเลย แต่ตัวเราเองค่ะ เป็นคนสร้างก่อกำบังขึ้นมา หรือสร้างเขาเรียกพูดง่ายๆคือเหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาก่อตัวหรือปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะต้องพบเจออยู่แล้ว แต่แค่บางทีเราปิดกั้นไม่ให้เจอในสิ่งนี้ แต่อีกไม่ช้าเราก็ต้องเจอ สู้เจอซะดีกว่า เราจะได้ต้องเรียนรู้เนาะ เราจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราเจอ เราจะต้องทำได้หรือแก้ไขในสิ่งที่เราเจอค่ะ ถ้าไม่มีใครเจอ เราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ เพราะทุกอย่างเนาะมันรายล้อมไปด้วยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่แค่มันอยู่ระหว่างช่วงระยะเวลาหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ญาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ